อัปเดตข่าววันที่ 28 เมษายนนะครับ วันนี้ก็มีหลาย ๆ ข่าวเลยนะครับ ที่บ่งบอกว่า Bitcoin จะกลับมาเป็น bull run ได้นะครับ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ longlongthun นะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ของเรานิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน longlongthun ของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับ แล้วก็ longlongthun Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา แล้วก็อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดความรู้นะครับ เกี่ยวกับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และเรื่องแรกนะครับที่เราอยากจะมาคุยกันก็คือตัวค่า US Dollar Currency Index นั่นเองนะครับที่มีความแข็งค่านะครับ ตอนนี้พุ่งมาแตะแถวแถว103 แล้วนะครับ ซึ่ง แข็งค่าที่สุดนะครับในรอบ 5 ปีเลยนะครับ อยากให้เพื่อนดูเนาะว่ามันเบรกขึ้นมาเนาะตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ตอนนี้ก็ 2020 เนี่ยขึ้นมาแตะอีกรอบหนึ่งนะครับ แถวแถว103 นะ แล้วก็อันนี้จะจบกราฟ 1 เดือนละนะครับ ซึ่งมีสัญญาณว่าน่าจะ bullish มากขึ้นกว่านี้นะคือแข็งค่ามากขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับตัวดอลลาร์เมื่อเทียบกับ currency ทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าเงินเนี่ยมันมีการไหลออกจากทรัพย์สินต่างๆนะครับ มีการเทขายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เข้ามาถือดอลลาร์นะครับเป็นหลักเลย เพราะว่าพอคนขายทรัพย์สินออกปุ๊บก็ต้องถือเป็นเงินสดถูกไหมแล้วดอลลาร์ก็เป็น currency ที่ทุกคนทั่วโลกนะครับใช้กันนะครับ ก็เลยทำให้มัน DXY เนี่ยมันแข็งแล้วก็ดีดขึ้นมาเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะขึ้นมาที่ 103 แล้ว ตอนนี้ก็มาชนแนวต้านนะแถวๆนี้จะมีแนวต้านอยู่นะครับ อาจจะต้องรอดูนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่เทรนแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีการแข็งค่าต่อเนื่องนะครับ คราวนี้ในข่าวที่2นะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือตัว Central African นะครับ Republic เนี่ยเขาได้ประกาศแล้วว่า Bitcoin เนี่ยเป็น legal tender แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับชาวคริปโตนะครับ เป็นหนึ่งสัญญาณเลยที่บ่งบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการถูกต้องนะครับทางกฎหมายนะแล้วก็ใช้ในการชำระหนี้ได้นะครับนี่เป็นข่าวดีนะครับสำหรับ แอฟริกากลางนะครับ ที่ตอนนี้เขาเพิ่งประกาศเมื่อคืนนะครับ ก็ลังเลลังเลมาหลายวันละ แล้วก็มีข่าวว่าจะมีการประกาศมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนก็ประกาศแล้วว่าสามารถ official เนี่ยเป็น Bitcoin as a official currency นะครับ settlement from the president นะครับ ก็คือมีการ confirm เกิดขึ้นละนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีอันแรกเนาะ อันนี้ไปดูอันที่ 2 กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เขาบอกว่าตัวบราซิลเนี่ย กำลัง green light นะครับ the country crypto regulatory bill นะครับ ก็คือทาง regulator นะครับของทางบราซิลเนี่ยเขากำลังจะเหมือน เริ่มไฟเขียวนะครับกับ cryptocurrency นะครับ ก็เป็นข่าวดีอีกอันหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า the bill will become right once it receive the approval of the Chamber of the Public is the Signature of President นะครับก็คือเหมือนจะได้การยอมรับนะครับจากทาง President ละมีการ signature นะครับก็คือแบบยอมรับทางด้าน cryptocurrency ไฟเขียวทางด้านนี้นะครับ ก็อาจจะได้เห็นอะไร ใหม่ๆนะเพิ่มขึ้นนะครับในฝั่งของ cryptocurrency ในบราซิลนะครับเขาบอกว่าบราซิล the global leader in the crypto adoption ก็คือทางบราซิลน่าจะมีการแบบพัฒนา นะครับเป็นประเทศที่น่าจะมีการพัฒนาทางด้านคริปโตนะครับเป็นผู้นำเลยนะฮะที่เขาวางไว้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับ Bitcoin สำหรับ Cryptocurrency นะครับอีกอันหนึ่งนะฮะที่อยากจะพูดคุยกันก็คือทางฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยเขากำลังจะ launch นะครับตัว Pilot นะ CBDC นะครับที่จะมาเริ่มใช้นะครับในฟิลิปปินส์ก็เขาบอกว่า Digital Retail Digital Payment are growing นะครับ but the country need to implement feature payment and financial inclusion reform before retail CBDC will be need นะครับก็คือเขาบอกว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังจะเปิดตัวนะตัว CBDC นะครับ ช่วงวันพุธนะ Wednesday นะครับได้พูดประกาศเกี่ยวกับโปรเจกต์เนี้ยนะครับในอาทิตย์วันพุธที่แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีการเริ่มเนาะตัว stage อันนี้นะครับของตัว CBDC โปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วเขาก็บอกว่า ทางฟิลิปปินส์เนี่ย จะให้การสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับ CBDC ซึ่งอาจจะต้องรอดูต่อว่าเขาเนี่ย มีการสนับสนุนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีไหมเพราะว่า CBDC เนี่ยก็เป็น currency ที่ขึ้นตรงนะกับทางรัฐบาลใช่ไหมครับแล้วก็เป็น centralized currency ของรัฐบาลนะครับอาจจะต้องรอดูหลังจากนี้อีกทีหนึ่งแต่มีสัญญาณที่ดีนะว่าเขาน่าจะใช้เทคโนโลยีนะครับของคริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาทำ currency ของตัวเอง นะครับคราวนี้ ข่าวสุดท้ายเนาะที่เราจะมาคุยกันก็คือ กำลังจะมีการเปิดตัวนะของตัว ETF นะครับ Bitcoin แล้วก็ Gold ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือในฝั่งของยุโรปนั่นเองนะครับเขากำลังจะเปิดตัวนะตัว EPT นะครับเขาเรียกว่า the world first exchange trade product ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็น ที่เป็น product ที่รวบรวมระหว่าง Bitcoin แล้วก็ Gold นะครับซึ่งอาจจะต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะเขาบอกว่า and gold have been listed on the Swiss ก็คือใน Swiss Exchange ก็คือในสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับใน Stock Exchange นะครับเขาบอกว่า Product เนี่ยถูกมีการพัฒนานะครับเกิดขึ้นละนะครับ by ETP นะครับแล้วก็ ทาง อันนี้น่าจะเป็นชื่อของตัวเขาเรียกว่าตัว ETF ของเขาอะนะครับ ก็สามารถที่จะเทรดอิงกับ Bitcoin แล้วก็ฝั่งของทองคำได้นะครับ ก็อาจจะต้องรอดูเนาะซึ่งตรงนี้น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น product แรกๆนะที่มีการรวบรวมระหว่างดัชนีของทองคำแล้วก็ดัชนีของ Bitcoin ที่เข้ามาร่วมกันนะครับ อาจจะต้องรอดูกัน คราวนี้อยากจะให้เพื่อนดูในฝั่งของตลาดคริปโตนิดนึงมาอัปเดตกันหน่อยว่า วันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตัว DXY เนี่ยมันพุ่งดีดไป 103 แล้วนะครับ แต่ฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็ยังทรงๆอยู่ในกรอบนะที่เราได้ตีไว้นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบนั้นก็คือยังออกข้าง sideway อยู่นะฮะแต่ในฝั่งของตัวใหญ่อื่นๆเนี่ยอย่างเช่น ETH นะครับ ETH ก็อยู่ในกรอบใกล้ๆกันนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะฝั่งของ ADA เนี่ยมีการ drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย แรงดีดก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวอาจจะดูไปไวๆนะฮะ Doge นะครับ Doge มีข่าวของตัวอีลอน มัสก์เกิดขึ้นใช่ไหมที่เขาเข้าไปซื้อ Twitter นะครับ ก็ดีดขึ้นมาดีดตอบรับกระแสขึ้นมาแล้วก็โดนกดลงมานะครับ อยู่ในระดับโซนๆประมาณเดิมนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ SAND นะครับ ทาง Metaverse เนี่ย รู้สึกว่าจะกราฟจะอ่อนแรงนะครับ มากกว่าตัวอื่นเลย ตัวอื่นจะมีการดีดกลับขึ้นมานะครับ เป็น sideway นะครับ หรือว่าดีดกลับขึ้นมาเป็น uptrend เล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เงียบมากนะครับสำหรับ SAND โอเค ในฝั่งของเหรียญไทยเนี่ยมีความคึกคักเกิดขึ้นนะจากที่ผมเห็นนะก็คือมีเหรียญตัวซิกนะครับที่มัน มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะเป็น Big White นะครับหลายๆวันละตั้งแต่ล่างๆละที่เห็นเป็น Big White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  นะครับซึ่งน่าจะมีสัญญาณอะไรนะครับที่บ่งบอกว่ามันน่าจะกลับตัวได้นะสำหรับซิกนะครับซึ่งผมไปดูข่าวนะว่าเขากำลังจะเข้า Exchange นะครับใน ไม่แน่ใจว่าจะในไทยด้วยไหมหรือว่าแต่เห็นเข้าในต่างประเทศละนะครับเป็น Exchange ระดับ 3 อันดับ 4 อะไรสักอย่างนะครับก็ลองไปดูข่าวกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวซิกนะฮะแล้วก็ จะเปิดดูเหรียญที่หลายๆคนสนใจให้เพื่อนดูนะว่าอย่างชิบะเนี่ยก็ลงมาเยอะนะครับลงมาอยู่ในลักษณะของ น่าจะเป็น curve 2เลยละแต่อาจจะต้องรอดูว่ากราฟ day เนี่ย จะมีการยืนแล้วก็กลับตัวเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ายังออกอยู่ในกรอบข้างๆอยู่นะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือพักฐานลงมาค่อนข้างนานละสำหรับชิบะนะครับก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวกับเพื่อนประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนกันครับและสรุปข่าวในวันนี้กันนะครับก็มีข่าวดีหลายๆอันเลยนะครับในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็บิตคอยน์นะอย่างตัวแอฟริกากลางเนี่ยก็ได้ ให้บิตคอยน์ถูกกฎหมายแล้วเนาะในการชำระหนี้นะครับก็คือเป็น legal tender ละนะครับก็เป็นประเทศที่2นะรองจากเอลซัลวาดอร์นะครับก็อาจจะต้องมารอดู feedback กันว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ของลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ